วันนี้เสียงอีสานมาเหอะชอบชอบปล่อยไฟอ่ะชอบปล่อยไฟมากเลยปล่อยไฟมาชอบมากเลยปล่อยไฟมามินโดยตรงมาจากสุวรรณภูมิแล้วก็มาถึงรายการของเราเลยแล้วเดี๋ยวจะมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยเฮ้ย ตอนนี้ต้องถือว่าในเกาหลีโด่งดังที่สุดดังทุกชาตินี่ติดท็อปชาติหมดเลยรู้จักกันเป็นอย่างดี YouTube นี่ประมาณทั้ง30ล้านวิวตอนนี้อาจจะมากกว่าแล้วระดับโลกไปแล้วมหาศาลเลยนี่จะบอกว่าสามคนนี้ก็มี YouTube นะคะมีคนดูประมาณ9คนไอ้เคนนี่ไม่มีคนนอกนีมีแต่ญาติทั้งนั้นเลย 向前跑。 สัสดีรับัสดีค hey! ัพ่อคับมครัมัมเสียมัมเสียอ <t om> ัน <D> นี how, ้เป <t om> ็นครั um ้งแรกที <D> so. <t om> ่เ <D> ข้ามาเมือไทยเลยใช่ไหมเป็นครั <t om> ้งแรกค่ะเล้รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้รเต็นมานเต้น้น้กตื่ก รู้สึกมีความสุขมากนะคะที่ได้มาถ่ายทำรายการวันนี้ค่ะและได้ยินว่าชิงร้อยชิงล้านเป็นโปรแกรมที่ดังมากดังที่สุดในเมืองไทยก็เลยตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาถ่ายทำกับพี่ๆทุกคนในวันนี้แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากเพราะว่าแฟนคลับวันนี้มามากเลยค่ะรู้สึกประทับใจจริงๆค่ะคอนเจิร์ในการก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆกับชิงร้อยชิงล้านแล้วก็แฟนๆด้วยนะครับโอเค ก่อนจะเล่นเกมกันเขามีความชอบหรืออยากจะไปเที่ยวหรือว่าอยากจะสนใจอะไรในเมืองไทยเป็นพิเศษไหมโอเคเลยนะเก็บตั๋วเองเลไนๆวกบวับวิบวับ Thailand ผมอยากผมอยากไปทุกที่ผมอยากไปทุกที่อ่ะ วัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครัพคมสบายดีครับทุกคนก็สบายถ้าไม่สบายเขาไม่มาหรอกค่ะตื่นเต้นมา

안다 꼼따 만이리 만이리 เลียวยไทยครับผมอยากเรียนวยไทยครับคุณเกงเอาปากคุณเก ฮะอย่าดื้อบงแต่อย่าอย่าดื้อนะครับอย่าล่นทิ้งผมและอย่าดื้อนะคะ ดื้ยน,นะครับจากนี้อาเล่นเกมของเรานะค่ะพี่ฟักเข้าสู่เกมของเราหน่อยขอบพระคุณเกมของเรานะสนับสนุนโดยซอดอสิงค่ะช่วยแบ่งเป็น3ทีมให้หน่อยคุณผู้ชมครับตอนนี้ EXO M กำลังแบ่งทีมออกเป็น3ทีมเพื่อแข่งเกมกับแกง๊งสามชาซึ่งทีมแรกนั้นได้แก่เฉินและคริส ส่วนในทีมที่2เลและลูหานส่วนทีมสุดท้ายซิ่วหมินและเทาทีนี้เราดาราสามครไปจับคู่กับสามาเดี๋ยเราไปดูกันต่อครับว่าดาราทั้ง3มท่านจะเลือกอยู่กับแก๊งสามชาติคนไหนอ่อไอ้หรืออะไอย่เี้ยอุ้ยพี่ย่อพี่งหมักโอเคคนหมางเป็นพ่อยสามลกกี้แถมไปที่ใคร แต่ละทีมเลือกอ้าวแล้วครับคุณผู้ชมแต่ละทีมจะต้องเลือกว่าจะอยู่กับ e x ซ M ทีมไหนข้าจะอยู่กับใครบ้างไปดูกันครับทีมสีชมพูคุณแท่งคุณปอคุณต๊กีคุณเฉินและคุณคริสทีมสีแดงคุณจียอนคุณหม่ำคุณเลและคุณลู่านส่วนสีน้ำเงินคุณทองทองคุณโหนคุณซิวหมินและคุณเทากติกาของเรา จะแทงอย่างไรแพงเก้าอี้ดนตรีในแต่ละเพลงจะมีเก้าอี้ที่นั่งได้ตัวเดียวมอกนั้นนั่งไม่ได้สีใดที่นั่งเก้าอี้ได้ก็ได้คะแนนไปเดี๋ยวเราจะผสมคะแนนดูว่าสีไหนจะได้คะแนนมากที่สุดทั้งหมด5าเพลงเพลงสุดท้ายจะให้ทุกคนเล่นพร้อมกันในรอบนี้นั้นสีชมพูส่งคุณคริสสีแดงคุณหม่ำส่วนสีน้ำเงินคุณซิ่วหมินโอเคมาก่อนจะพุ่งเดิน เลือกได้ไม่อยากจะอยู่อันไหนแต่อย่าพึ่งนั่งอันไหนครับอย่าพึ่งนั่งโอเคยืนก่อนยืนก่อนโอเคอยู่ชากีการ์กุชชี่หรือจะเพกาเซซเซ่อะอันไหนครับนั่งแล้วทิสวาตันหลังกันนะครับโอเคเราจะนับพร้อมๆกันถ้าลงไปนั่งได้ได้คะแนน หน่งนั้นไม่มีทีมไหนนั่งเก้าอี้จริงเลยครับมาดูรอบสองกันต่อครับสีชมพู่องคุณเฉินส่วนสีแดง่องคุณลูฮานและสีน้ำเงินเป็นคุณโน ท็ก,กี้สีแดงชงคุณเลและสีน้ำเงินคุณทองทองทางที่สามนะครับใครวา หลังนะครับหันหลังเยอะขึ้นอเียขึ้นโอเคเร็วเรวเรเวรเวเล่เล่อนยชัเล้วเลไม่ได้เลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้โอเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ชมพูได้คะแนนไปอีกรวมเป็นสองคะแนนส่วนรอบสีนั้นสีชมพูสรงคุณเพ่งสีแดงคุณจียอดและสีน้ำเงินทรงคุณเทา ในรอบทุกคนจะต้องลงมาเล่นพร้อมกันหมดแต่มีเก้าอี้จริงตัวเดียวคราวนี้เล่นนะครับรอบรสุดท้ายเพลงท้ายเล่นทุกคนคหยุดตรงไหนอยู่ตรงนั้นโอเคนะครับเนะอานะครับเพลงมา ก็ยังแพ้ซยมูอยู่ดีครับขอบคุณนะครับสำหรับเ o m ด้วยนะฮะมาร่วมเล่นเกมขอบเราแล้วก็รู้สึกว่าเกมของเราสนุกสนานมากแล้วก็เป็นเกมที่เขามาเล่นเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมไม่เคยเล่นเกมในรายการทีวีใดๆด้วยทา่านโปรแกรมสีล่จเกมทากเป็นกม่เขาเป็นงรใ่เราในแผ่นดิแหละนี่คุ นไทยและมาเมืองไทยบ่อยๆเราจะติดตามผลงานของเขาตลอดไป 2> 3, 2, 3, ้ว้ <1, S 2> ขอบคุณครับ